คุณผู้ชมคะไปดูในเรื่องของการเยี่ยมเยียนกันบ้างนะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทแห่งที่หนึ่งและแห่งที่สองพร้อมทั้งได้มีการมอบชุดตรวจนะคะแบบ ยู ที เอ็ม และชุดตรวจแบบ Rapid Test นายอนุชานาคาสายนะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่เยี่ยมโรงพยาบาลสนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทแห่งที่หนึ่งตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองชัยนาทและโรงพยาบาลสนามแห่งที่สองที่ตั้งอยู่ภายในโรงยิมเนเซียมโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทและได้มีการมอบชุดตรวจโควิดแบบ ยู ที เอ็ม จำนวน สี่พัน ชุดและชุดตรวจแบบ Rapid Test หนึ่งหมื่น ชุดจากนั้นค่ะได้เดินทางต่อไปยังศูนย์พักคอยโรงเรียนพิกุลงามตำบลคุ้งสำเภาและศูนย์พักคอยตำบลศิลาดวนตั้งอยู่ภายในบริเวณวัดสวนป่าพื้นที่อำเภอมโนรมโดยได้เป็นประธานนะคะในการมอบเตียงกระดาษพร้อมกับที่นอนและอุปกรณ์สิ่งของใช้จำเป็นให้แก่ศูนย์พักคอยดังกล่าวด้วยค่ะ
ครับทางด้านของนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมศูนย์พักคอยผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดชัยนาทในอำเภอต่างๆนะครับซึ่งก็มีศูนย์พักคอยผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองชัยนาทซึ่งตั้งอยู่ภายในศูนย์การเรียนรู้ชุมชนมูลนิธิป่วยอึ้งภากร อีกที่หนึ่งครับศูนย์พักคอยผู้ป่วยตำบลบางหลวงอยู่ที่โรงเรียนชุมชนวัดสวนลำไยแล้วก็ไปอีกที่หนึ่งครับศูนย์พักคอยตำบลสัพยาซึ่งตั้งอยู่ภายในวัดหลวงสิริบูรณารามตำบลสัพยาอำเภอสัพยา โดยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับได้กล่าวทักทายผ่านเครื่องขยายเสียงแล้วก็พูดเป็นกำลังใจพร้อมกับมอบอาหารน้ำดื่มเจลล้างมือหน้ากากอนามัยให้กับทางศูนย์พักคอยเพื่อนำไปมอบให้กับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่อยู่ภายในศูนย์ครับ
ค่ะไปกันที่นครปฐมกันบ้างนะคะที่อาคารอเนกประสงค์กองบังคับการกองร้อยอาสารักษาดินแดนคุณธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์นะคะปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีท่านลงพื้นที่ไปมอบถุงกำลังใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า สำนักนายกรัฐมนตรีนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางครอบครัวผู้ติดเตียงในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดจากนั้นค่ะท่านก็ได้แสดงความห่วงใยและก็ให้กำลังใจภาคีเครือข่ายในจังหวัดนครปฐมที่ร่วมดำเนินการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางครอบครัวผู้ป่วยติดเตียงเนื่องจากว่ากลุ่มนี้นะคะอยู่ในภาวะพึ่งพิงโดยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีประธานกรรมการกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีได้อนุมัติเงินกองทุนนะคะจำนวนทั้งสิ้น เก้าแสนสองหมื่นสามพัน บาทให้กับจังหวัดนครปฐมไว้สำหรับจัดหาถุงยางชีพ เก้าร้อยยี่สิบสาม ชุดนะคะเพื่อไปช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางครอบครัวผู้ติดเตียงบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
อืม